สวัสดีครับช่างเดช ชาแนล ครับ นี่ก็เวลาเดินทางเข้ากลับกรุงเทพแล้วครับผมกำลังขี่เตรียมตนเตรียมตัว บ่ายก็ออกแล้วครับ กำลังเขียนให้อยู่นี่กินโซนกินครับ พี่น้องพี่น้องชุมนุมกัน หลายคู่หลายคนครับมาอยู่กินน้ำกันครับวันนี้ก็ไปเบิ่งในอยู่ในกินครับ ของพงของฝากก็หลาย ครับ เดี๋ยว กำลังที่ขัวหนูครับพี่น้อง ขัวหนูไอ้ต้นนะครับ ขัวหนูกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วก็สิเตรียมตัวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ลงกรุงเทพไปละ ไปสู่การสู่งานที่เก่าครับผม ทีมงาน <laughs> ลุงป้านะอาคนก็อยู่นี่เว้ยแต่วันนี้ พร้อมเพียงเฮียงหนากันครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวที่เก็บเต็นท์เก็บเตียงเนาะที่นอนนะครับบัดนี้ จากหมองนี้เป็นหมอง ที่เฮาฉลองปีใหม่เฮาเก็บเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว เก็บ เต็นท์เดี๋ยวสิเก็บเต็นท์นะครับบัดนี้ นี่เต็นท์เฮาอยู่กลางทุ่งนา อืม บรรยากาศปีนี้ก็ เย็นอยู่ครับแต่ว่าค่อยแบบว่าหนาวจัดคือปีไก่ ก็กลางคืนก็เลยนอนห่มผ้ากลางเว้นก็อยากร้อนแน่อยู่ครับ ปีใหม่ปีนี้เนาะ ครับผม เดี๋ยวสิ เก็บเต็นท์นะครับ <coughs> เอาวันนี้พี่น้องเขาที่เก็บเต็นท์แล้วที่ลง สู่การสู่งานแล้ว เก็บมอเตอร์ไซค์คือเก่าห้องพุ่นนะครับผม ไป เอาพี่น้องบัน เราอยู่ในกินแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ้อมลุงอ้อมหนูพุ่นล่ะ
ตัวหนู
ขัวหนู
มาบ้านปีใหม่บ้าน
มามามา
ได้ผักเก่งขมเด้อ
พี่น้องอืม
อันนี้หางหนูเลย
ป่ามีลุงมีพี่มีน้องมากินน้ำกันหลายคนครับ
หางหมูก็ใหญ่เหรอ
หางหมู
แซ่บนัวกันพี่น้องเด้อ ขัวหนูแซ่บๆครับพี่น้อง
ใส่ผักเก่งขมผักขม
ให้ผักผักเก่งขมไหมเนาะเขาเอิ้นเนาะ
เก่งขมอ่อน
พี่น้อง อืม บ่ได้ไทยเบิ่งบัดซับเนาะแต่ว่า จำนี่ก็พอแล้ว แซ่บ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อันนี้ว่ามันเหล่าแล้วครับนี่น้ำปลา
โซดากินโซดา
กินโซดาก็ลำปลา เขาจะราวหาเอ้ยเขาจะบาเลยเนาะ ทุ่ม
ตัวกูเลยเนี่ย
มีหอยข้าวผัดด้วยพี่น้อง
อืม
แต่ทัก
กินกับขวหนู
แต่ทักแล้วเป็นคนไทย
เนี่ยผ้ากิน
นี่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อมือกุกประจำทีมงาน นี่แหละ สุดยอด
เราเคยน่ากาฬสินธุ์เนาะบัด
เอากินปลาเขา กินเราเดินทางเลยว่ะนี่พี่น้องเลย กินเราก็จะเดินทางลงกรุงเทพ
เออแม่เออแล้ววันไปส่งหลานอยู่ เออจ้า สองสามวันเลี้ยงปลาว่าปลาสาวสองคนดื้อกับตัว กูเนี่ยปลาว่าปลาสาว
ผู้ใด
ก็ไอ้เจ้าตัวเลี้ยงสู้วีตัวหรอ เราก็บ่เลี้ยงเนี่ย เจ้า
เพื่อนเหรอ มาปู
เออ
ไม่บนบานยังไง
เดี๋ยวเจ้าเจ้าสิเลี้ยงเจ้าตาโต ท
ทำไมสมบูรณ์เรื่องสุปีแล้วแต่
ดาวิดเออแล้วอย่างนี้อืม
ปาว่าภาษาว
อันเพิ่นอยู่ไกลข่อยยามเอาหัวเขามาข่อยเอิ้นมากินอยู่พุ่นเนาะ
พี่น้อง ขัวหนูครับ
ผู้ว่าจ๋าแล้ว
เพิ่นเพิ่นไปส่งที่ ไปเรียนพวกนี้เนาะ
เป็นนักสมศึกษา
ข่อยเอิ้นเพิ่นทุกปีผู้ว่าจ๋ามาเอาเด้อหัวหมากหัวคู่นั่น
เป็นนักสมศึกษาให้เก่าล่ะ
เออ
อ่าไม่แล้วพอดีพอดี
นึกถึงเพิ่นน่ะ
มาเลย
กำลังจะถามหา
ผมไม่ใส่นู่ให้ตัวอีกอะไรเลย
กินข้าวเพื่อน
มามากำลังถามหาอยู่
ไม่ยอดรถยางบ่
เราโซดาวะ
ไปอยู่
มากินข้าวแล้วพอดี
เรานี่โซดาอีพอ โซดาบ่โซดาต้นโซดาโซดา
เอาสอบไปเก็บของห่างนะบ่
แม่กินโซดา
ฮะ
กินโซดา
เออ
เอาไปเบิดลูก
เออให้กระสอบเอาไปไปเลยบางขวดบางขวดเบียร์หรอก
มึงเอากาวไหมกูไม่ต้องเอาติดถึง
แต่เรื่องบ่บ่อยนี่หมูมาเอาก่อน
มีเงี้ยไม่ก็
มาใส่หนูไปก่อนดิ
ก็คือมีของฝากหลายก็คือบ่มีจากเขาเจ้าวะ
เอามาเลี้ยงสอบแล้วที่สอบ
โอ้ยเอาละ
ของขนาดสี
เอาละเอาละ มาเถอะนายังฝากก็ได้หรอก
โอเคเสี่ยวหน้าเด้อ
อ่าพี่น้อง
ไว้ให้สวดท่านไปเอาอยู่กองอยู่เดียวอยู่หั่น
ว่า
มื้อเช้าก็เออมาขั้นรถนึง
อืม
จะยินมาทำจะเป็นหมอด
สิขึ้นฮอดอะไรเด้อบ้านเอ้า
อืม
สิขึ้นฮอดอะไรให้ทางเลย
มันจะมามันจะที่ผมมันมาอีกนี่
บ่
อันนั้นจริง
เออถือเองสิ
เออ
แม่นอยู่แล้วเนาะ
อืม
อันนั้นร้านนึงร้อยเดียว
คือเด้
อืมสิบหก
คือสิบหกสี่หอดอยู่เจ้ คันออกเก้าสี่ยันไม้ดีอยู่ล่ะคือ ช่วยจะหอดป้ายขาว
เก่าซีดิ
ช่วยจะหอดป้ายขาวไปหลายอีก
เรามันมาเก็บของห่างเครื่องมาโดดหน่อยเถอะเนาะบ้านมันเบียร์ได้
เดี๋ยวแดนสองเดียว
ก็กวดนี่เขาอยู่บ้านหน่อยทำไม
ฮะ
หัวหนูครับแซ่บโอ้เดือดอย่างหน่อย คือบ่ได้เฮ็ดหยังละหมู่ว่ะคือมีเดือดว่ะ
กูได้สอบกินบ่หรอกเบียร์ยัน
ใบละ
เออ
เออไว้ด้วยจ้ะ
เออเออเออไงบ่อืมไงอยู่
มันคือยังแบบ
เอา
มันบ่เห็นนอกจริง
คันบ่เมาเป็นสิล่ะ
สร้างของอันนี้
เออ
บ่ไปท้องหอมไปอันทาง
พอเด็ดเราบ่คือเขาเลยแต่ว่าขันมือเมาอย่างแจกว่าไม่เคยเราแจกเรา
ทางสองไงขวาง
อืมเหมือนแจกเดียวเอง
แจกเบียร์ เออ
เขากินรสกว่านี้เจ้าไป
อีหือเขาคุณเกี่ยววิทย์กัน
ไหนเพิ่น เพิ่นได้เงินฟรีเนาะได้เงิน
อืม อืมไป
นี่เงินตีไก่
อืมนั่นนะเออ
เมื่อมันเล่นเสมอเนาะ
เหมือนเด่นในตีใกล้น่ะ
เออ
ก็ว่าเป็นตัวใกล้ของสิทธิเขาบอก
เก่งเก่งมาอยู่เขากัน
เออเล่นเสมอเขาตีเขาเล่นเสมอเนาะ ว่ามันซื้อ เราจะขวดก็ขวดบ่
เนี่ย
เบียร์เออเบียร์เบียร์ก็ขวด
เอาเงินขอยขอให้ตาลมาเป็นตัวโน้นขอยได้สิบร้อย
อืมเจ้าเงินหกร้อยเป็นหกร้อยบ่
ครูต้องสู่เพิ่นกับผู้ละสอง
เออเออนั่น
มันกับสอง
มามาเก่งมา
อืม
มาเก่งเก่ง
อุ้ยกินเขาไว้สองจาน
มาเรื่องของเรา
เขาตายมีหลายวะ
มีมีแล้วอ่ะ
เอาตัวไก่ไปออกอีกแล้วแม่นึงยี่นี่
มันขายแล้ว
ไว้
แม่อะไรยี่นี่
มันขายแล้วที่บาทตัวแม่แล้วหกบาท
เลี้ยงไว้ฮอดปีหน้าเด้อ เลี้ยงไว้ฮอดปีใหม่ปีหน้าเนี่ยสิมาซื้อน้ำ
ถามมันบ่นั่นถามมันบ่ตายก่อนเลยน่ะ
เดี๋ยวเจ้าไว้ซื้อดอก
ผมอยากให้มันตายก่อนไปซื้อเขาปากเจ้า
โอ้ยสี่สิบเอ็ดตัวอยู่นี่ เดี๋ยวน้อยสี่สิบเอ็ดตัวตัวยังมาเอาด้วย
เขาเขาไม่ให้โทษป่ะ
เออ
อ๋อ ไม่ให้โทษ
สี่สิบกว่าคนนี้หน่อย
เอามากินเบิ่งเอามากิน
แต่ชื่อพอดีว่านเขา แต่ที่ใช่พอดีมั้งตัวโล
ต้องการท่านบ่
สงกรานต์ท่าน
เออเออเออท่านท่านเออ
ตัวละกิโล
สงกรานต์ก็สิใหญ่พอดีตัวสงกรานต์
อืมต้องการต้องการ
ปากใจ
เดี๋ยวต้องการใส่ไปก็ชินเคยแวะมาอยู่เรื่อง
ถ้าบอกอันคากิน
นี่นี่น้ำโซดาไป
อันนี้เขาพัด
ของถามมาเพิ่นก็เล่นให้ตัวเนาะ
กินน้ำโซดากินน้ำ
มาประวิตร
ไงมากหรอบ่
ใช่ผม มาเลยพี่น้องเลย
มาล่ำเลิกเด็กวันไหนเมื่อคืนนี่
มาที่เนี่ย
มาประวิตร
บ่ด่วนได้ล่ะ
บ่พวกผมนี่บ่โดน
นะพี่น้อง ขอหนูครับ
ไอ้เจ้า
บ่เบียดมาแม่ อืม
ขาไว้ใกล้ตัวนั้น ขาเขาท้องตัวเลยของเจ้าของข่อย
ได้เลยครับเดี๋ยวก็
ไปตีมาแตะ
เป็นเขา
ถ่ายไปมุมใหม่ ถ่ายว่องเขาถ่ายว่องเขาเนี่ยมุมใหม่มุมใหม่ บ่ต้องคิดว่าถ่ายเลย
เออว่าเป็นหยังมันเดี๋ยวไม่เสียบอยู่เสียบไว้ลงเสียบวนเก่า
เสียงเสียงเรียนวาวบ่
เสียงมั่วเสีย
ของไผ
ของข่อยนี่ล่ะ
บ่
มันบ่เสียหรอกหาหมองบ่เห็น
หาหม่องจำหม่องไว้ว่าได้วะ
บอกผมมากวนไว้กวนนึงไปหาแต่ไรมันกวดได้เลยเมาตัวบาด
จังไรบ่อึดเสียหวานเต็มของอีเด้ไม่นำหาพอ ถือรักไปแท้ๆทางกูเสียยังนำหาบ่เห็นเลยอะไร
เจ้าเฮ็ดแนวไหนก็บ่มีกินหนูกินกุยหรือเปล่า
นี่ลืมอ่ะ
มันสิมีแอบแอบ
แอบอยู่เลย
แอบแอบอยู่พ่อกับอยู่ขาตกคุยมันน่ะนะ
ตกคุยอ่ะ
ดูไปซื้อน่ะไม่พอเด้อ
ตัวหยัง
ซื้อกาวติดหัว
อื
ไม่ได้พออีกหัวนึง
มันเป็นก้อนเนี่ย
บ่
ดวงนั่นแจ้เอาติ
เออบ่เหม็น
ดวงเม็ดนั่น
คนเปีย
ดวงที่ผมเฮ็ดใส่หัวไว้มา
ว่ามันสิตุกตึงเลย
มันเดียวกู
ไปเฮ็ดได้แล้ว
คุยกินว่าได้
มีกินกุย
เออนั่นน่ะ
เขาว่าซาสนุดังดีพอสดซาห่อในบ้าน
บ่
คนคอยรังมุมวนแล้วก็สิฟังควบได้เอาใจคนเนาะ
เขาเอิ้นแย่มันอยู่ข้อครับข้อสองข้าง
มาคนละแบบ
ขาสองข้าง
ผมมาแบบนี้หลายเสียง
เนี่ยว่ากินข้าวเองนี่
คนว่ามามาซ่าทุ่มคน
โอ้หนักเลยบ่ได้กินข้าวพ่อน้องหมูเมื่อกี้ตอนแล้วครับพ่อไอ้ตำกล้วย ยกเราเขาไปหากสวนมาเลยทางโยกกองเฟี้ยง เห็นกับบังหมูพี่ไปเห็นเรานั่งกับบังหมูสองกับ
พี่น้อง อิ่มแล้วก็นั่งโซเดกันบ้านเฮาอ่ะ
เดี๋ยวเราก่อนไปเปลี่ยนเสียหากที่เสียของเราข่อยเขานุ่มซุ่มนอนแต่ยินมันคุยกันแม่แม่บางทีว่ายุ่งหลาย
เออมัน
ผมว่ามาตีหนึ่งกลัวเหลือแต่ความผู้เดียวของผู้เดียวไปไทย
เปิดได้นะ
เด้อ
กำลังกำลังเดินทางกำลังเตรียมของ
มาคนจะกินน้ำหลวงดานปีใหม่ เป็นโรคตับทำบ่
ต้องมากินแน่นอนนั่ง
ว่ามันกินหยัง
หากินเราเนาะ
หมอดาดูมนต์มันตะป่องไปหารถ
เฮ้ยแกเนี่ยเว้น
ว่าท่านเห็นปัญหาเลยเพื่อนกู
มาไปมากินของกัน
มาแม่ เพื่อนขวหนู อันนี้ไปหยอดคนคนบอก
หยอดยางให้มัน
ผมว่าเต้น
ไปไหนมานี่มา ลูกชายไหม
มันเห็นเราโทรศัพท์มัน
เลี้ยวนะ
คือกัน
มันเห็นตัวข่อยกินมัน ยางกลับไปกลับมาหน่อยนึงเอาโอเค
มันโทษติดอยู่เดิมมัน
มุตะเปมุตะสนกับมันยางหาเนี่ยถ้าเสียเห็น
บ่ลืมหลงมองไว้บ่แม่นหรอกหลง
บ่แต่มือนั่นแต่มือขายางอ่ะ
ทำไมสามเด็ด
อืม มันติดอยู่มัน
เอาของมันบ่
มันเสียอะไรนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยหัวหนู
มันก็ว่าเสียมือขายางนี่ห่างละ
มาเก็บยางขายมือน่ะ
เอาอิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม
ถ้าเขาเอาเขา
ขอฝากช่องช่างเดชได้หน่อยเด้อพี่น้องช่องน้อยๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาสิถอดยังปิดเครื่องโทรกับบ่ติดหรอวะ